สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาลอง test ปืนนะครับ ตัวนี้เป็นยกยิงท้ายมะลิดนะครับ เป็นรางไม้ฝังทองเหลืองนะครับรางยาวเมตรสี่สิบระยะชักเจ็ดสิบห้านะครับ ลูกค้าคนนี้โอนตังมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะลอง test ให้ดูนะครับ เป็นปีกซุปเปอร์โรลเลอร์ห้าสิบเซนนะครับ แกะลายทำสีนะครับ เป็นล้อฝังลูกปืนนะครับ เดี๋ยว test นะครับ ระยะก็ประมาณสิบเอ็ดหรือสิบสองเมตรนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขวดน้ำตรงนั้นนะครับ กำกำ ความยาวของรางนี้จะอยู่ที่เมตรสี่นะครับ นี่นะครับ ลอง test ขวดน้ำนะครับ โอ้แรงมากนะครับ ให้ดูเป้านะครับว่าโดนตรงไหนนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับเป็นที่แคบนะครับ โอ้โอ้ โอ้นี่นะครับ เข้ากลางกลางเลยนะครับ นี่นะครับปืนนะครับ โอ้ครึ่งเด็ดนะ ถือว่าผ่านนะครับ เทสเรียบร้อยแล้วนะครับ แรงมากนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกด้านนะครับ เป็นท้ายมะลิดนะครับ เทสแล้วถือว่าผ่านนะครับ สนใจแบบนี้ก็สอบถามมาได้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ สอง หก สาม สาม แปด ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ หก สอง ห้า เก้า เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ผม แอท เก้า สอง เก้า ดับเบิลยู จี อาร์ อาร์ เอ็ม นะ Facebook ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียงนะครับ กระบอกนี้ถ้ายกยิงไม้ มะลิดนะครับ ราคาจะอยู่ที่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สามพันหกร้อย นะครับ ปีกซุปเปอร์โรลเลอร์เพิ่ม สี่ร้อย ปีกคำสีเพิ่มอีก หนึ่งร้อย นะครับ ล่างเดี๋ยวนะ แชร์ กระบอกนี้นะพี่แป๊บนึงครับ สามพันหกร้อย สี่พัน สี่พันหนึ่ง แล้วก็ ลดราคาราคาเดี๋ยวผมแจ้งอีกทีนะครับ ไม่ไม่แน่ใจนะครับ นี่นะครับ แรงๆเลยนะครับ กระบอกนี้ลูกค้าโอนตังมาประมาณ ห้าพันหนึ่ง นะครับ ใส่หูกระวินแล้วก็สาย สายสะพายด้วยนะครับ ครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ